สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูช่างเมฆ ทำตู้ใส่กับข้าวครับ เป็นตู้ใส่กับข้าวขนาดความลึก ห้าสิบห้า ครับ ความกว้าง เก้าสิบ เซนครับ ความสูงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบครับ มีลูกค้าสั่งด้วยกันหลายเจ้าครับประมาณห้าท่านครับ ที่ต้องเร่งขึ้นให้ครับห้าท่านนะครับ มีที่ชลบุรีมีปากพนังมีอุดรนะครับ แล้วก็มีที่ไหนบ้างผมจำไม่ค่อยได้ครับเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนะครับเนี่ยครับ อตอนนี้ช่างเมฆก็ขึ้นสองหลังครับเดี๋ยวก็ขึ้นต่ออีกสองหลังครับเสร็จก่อนคนไหนสั่งก่อนก็ส่งคนนั้นก่อนครับหรือคนไหนยังไม่สะดวกรับก็ส่งลูกค้ารายต่อไปครับ นี่ครับเป็นตู้ใส่กับข้าวสอง หลังด้วยกันครับ ขนาดความลึกอยู่ที่ห้าสิบห้าครับแล้วก็ความกว้างเก้าสิบความสูงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบครับ ตู้กับข้าวไซส์ขนาดนี้ส่งถึงบ้านครับ เนี่ยครับ กำลัง